อุ้ยแล้วตลกมากคืออาจารย์ ตอนนั้นอ่ะอาจารย์ถามคำถาม คือวิชาเนี้ยอาจารย์เขาชอบถามคำถามแบบตลอดเลยทั้งคาบ แบบสุ่มถามหรือว่าจะให้ชอบตอบตลอดใช่ปะแล้วคืออาจารย์ก็ถามว่าความฝันสูงสุด ของหนูคืออะไรครับ คือเหมือนเขาจะเล่าอะเขามีเรื่องที่ตั้งใจจะเล่าอยู่แล้ว แต่ว่าเขาว่ายิงมาถามเรา ความฝันสูงสุดของพิชญ์สินีคืออะไร แล้วแบบตอนนั้นในหัวหนูสิ่งแรกที่คิดขึ้นมาก็คือขึ้นคอนเสิร์ตเวทีระดับโลก แล้ว แต่หนูคือยังไม่ได้ตอบออกไปนึกออกปะเพราะว่าหนูเขินคนในคลาสแบบ อาจารย์ไม่รู้ไงว่าหนูแบบเป็น BNK คือหนูก็คิดอยู่ในใจ แล้วหนูก็ตอบยังไงดีอะแล้ว คำสิ่งที่สองที่แบบขึ้นมาในหัวก็คือเศรษฐินีเป็นเศรษฐินีรวยมากอะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บอาจารย์ก็บอกว่า แน่นอนว่าต้องเป็นการที่ได้แต่งงานกับผู้ชายแบบรวยสักคน แล้วก็เขาก็จะเอาแหวนเพชร แบบ <laughs> พันกะรัตอะไรอย่างงี้มาสวมที่นิ้วนางใช่ไหมแบบคืออาจารย์เขาพูดกำลังพูดถึงเรื่องแบบธุรกิจจิวเวลรี่หรืออะไรสักอย่างอะทุกคน แต่แบบอาจารย์เขาชอบยกตัวอย่างสถานการณ์หรือว่ามีเรื่องราวในสิ่งที่เขาก่อนที่จะสอนเรื่องนั้นนึกออกไหมเพราะว่าเขาอธิบายถึง industry ต่างๆ ว่าแบบอย่างเช่นผลไม้ชนิดนี้แบบขาย แบบ resource อยู่ที่จังหวัดอะไร หรืออะไรแบบเนี้ย แล้วหนูก็แบบ หมายถึงว่าอาจารย์ถามหนู แต่ว่าอาจารย์ตอบเองทุกคนนึกออกปะแล้วหนูก็เออ เออเออค่ะเออเออเออ เอออยากเป็นเศรษฐินี <laughs> อยากรวยได้ด้วยตัวเองค่ะ <laughs> หนูอยากรวยได้ด้วยตัวเองค่ะ หนูอาจจะแบบไม่ได้อยากรอแต่งงานกับคนรวยขนาดนั้น อาจจะอยากรวยได้ด้วยตัวเองก่อน ตลกมากอะ พิชญ์สินีไม่เศรษฐินีใช่อะใช่ไปเปลี่ยนชื่อเลยดีกว่า